ทำไมบางโพสต์ Facebook แจ้งเตือนว่าการโปรโมทไม่พร้อมใช้งาน หรือแม้กระทั่งโพสต์ที่เราเคยโปรโมทได้ ตอนนี้กลับใช้งานไม่ได้ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังสงสัยคลิปนี้จินมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจินและเพจ Jinny Marketing นะคะ เพจที่จะมีเทคนิคและสาระดีๆสำหรับเพื่อนๆที่ทำโฆษณา Facebook ให้สามารถทำโฆษณาได้อย่างมั่นใจมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีคำถามจากเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะโปรโมทโฆษณานะคะ แต่ Facebook ขึ้นแจ้งเตือนว่าโพสต์นี้ไม่สามารถใช้งานในการโปรโมทได้ สาเหตุมาจากอะไรวันนี้จินมีคำตอบมาให้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องรู้สาเหตุหรือว่าคลิปนี้มันสำคัญยังไงนะคะจินบอกเลยค่ะว่าการที่เราโปรโมทใช้งานไม่ได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาเรา หรือว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวโพสต์หลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะง่ายเกินไปจนเพื่อนๆไม่รู้กันก็ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังจะสร้างโฆษณาหรือยิงแอดอยู่อย่าพลาดนะคะ ฟังให้จบนะสำหรับนะคะสาเหตุของการโปรโมทไม่พร้อมใช้งานนะคะจินก็จะแยกมาให้เพื่อนๆฟังแบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะ จุดที่เพื่อนๆอัปโหลดข้อมูลนะคะ หากเป็นตำแหน่งภาพปกนะคะ ภาพปกหรือภาพ cover page เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพหรือสไลด์นะคะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งภาพปกเพจเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานหรือนำมาโปรโมทได้นะคะ2นะคะก็คือเป็นภาพที่เราแชร์มาจากคนอื่น หรือว่าเป็นโพสต์ที่เราแชร์มาจากคนอื่นนะคะ เราจะไม่สามารถกดโปรโมทโพสต์นั้นได้นะคะ เพราะว่า Facebook เนี่ยไม่ให้สิทธิ์คนที่แชร์มาโปรโมทนะคะ3นะคะก็คือโพสต์หรือข้อมูลในโพสต์นั้นเนี่ยมันมีการตั้งเวลาไว้แล้วมันหมดเวลาไปแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถโปรโมทได้อย่างเช่นกิจกรรมหรืองานอีเวนท์ที่มันหมดระยะเวลาในการจัดงานไปแล้วนะคะ สาเหตุต่อมานะคะก็คือใช้เนื้อหาข้อมูลของคนอื่นนะคะ อย่างเช่นจินเนี่ยไปเอาข้อมูลจากเพจหนึ่งนะคะไป Copy มาแล้วก็มาคัดลอกและวางลงในเพจของตัวเอง ตัวนี้ Facebook มี AI ดักจับเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบ Copy Content คนอื่น หรือใครเอาแคปชั่นขายของคนอื่นมานะคะ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงหรือทำใหม่เนี่ย Facebook ก็จะไม่ให้โปรโมทนะคะ อันนี้จินคิดว่านะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบกันนะคะ แล้วก็จะติดปัญหาในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนะคะ ซึ่งตัวนี้ Facebook มองว่าเป็นการละเมิดทั้งในการสร้างรายได้ แล้วก็ในการลงเนื้อหาเลยล่ะค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือว่าเราจะไม่สามารถใช้งานได้เลย ถ้าบัญชีโฆษณาของเราโดนปิดนะคะ ฉะนั้นเราต้องไปแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะโปรโมทนะคะเช็คก่อนว่าโพสต์ของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งภาพปกหรือเปล่าเราไปคัดลอกคนอื่นมาหรือเปล่านะคะเราไปแชร์โพสต์คนอื่นมาไหมหรือว่าโพสต์กิจกรรมของงานนั้นเนี่ยหมดเขตไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าบัญชีของเราโดนปิดนะคะเราก็จะไม่สามารถโปรโมทได้นะคะในคลิปนี้นะคะจินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเอาเนื้อหาตรงนี้ไปเช็คดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตรงไหนที่ทำให้เราเนี่ยโปรโมทไม่ได้หรือเพื่อนๆคิดว่าในการตัดสินหรือการพิจารณาของ Facebook เนี่ยไม่เป็นธรรมหรือไม่ถูกต้องสามารถกดนะคะส่งคำขอตรวจพิจารณาได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยตัว AI ของ Facebook หรือว่าในการประมวลผลของเขาเนี่ยอาจจะทำงานผิดพลาดหรือ error ได้นะคะซึ่งเกิดได้เป็นปกตินะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่เห็นว่ามีประโยชน์นะคะหรือว่าอยากที่จะให้เพื่อนๆที่ยิงโฆษณาเหมือนเราเนี่ยได้รู้ในสิ่งนี้ด้วยก็อย่าลืมกดแชร์นะคะให้คนอื่นได้ฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือเป็นเทคนิคอะไรนะคะที่จินจะมาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Jinny Marketing และ YouTube ช่อง Jinny Marketing นะคะสำหรับวันนี้จินลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ